สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสะกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นเป็นการเตรียมสอบครูผู้ช่วย 2564 นั่นเอง อยู่ในข้อที่ 10 กันแล้วนะครับสำหรับในข้อนี้นั้นเขาบอกว่า 3 ยกกำลัง x นะครับมีค่าเท่ากับ 27 ยกกำลัง 6 แล้วก็ 4 ยกกำลัง y นั้นมีค่าเท่ากับ 6 ยกกำลัง 8 ยกกำลัง 6 ครับขออภัย จงหาค่าของ 4y ยกกำลัง 2 ลบกับ x ยกกำลัง 2วิธีการนะครับเราจะเห็นว่าตัวแปรในข้อนี้นั้นโจทย์ของเรากำหนดให้มีอยู่ 2 ตัวแปรก็คือตัวแปร x และตัวแปร y ขั้นตอนวิธีการนะครับไม่ต้องตกใจว่า y กำลัง2หรือ x กำลัง2จะมีค่าเท่าไหร่ วิธีการก็คือเราจะต้องหาค่า x จากประเด็นนี้ หาค่า y จากประเด็นข้างหลังแบบนี้นั่นเองโอเคไหมครับอันดับแรกเราจะมาดูที่ประเด็นของ x ก่อน 3 ยกกำลังอะไรน่าจะมีค่าเท่ากับ 27 ยกกำลัง 6 ดังนั้นต้องใช้สมบัติของเลขยกกำลังดังต่อไปนี้ครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการหาของเรานั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราลองพิจารณานะครับจะพบว่า 27 นั้นก็คือ 3 คูณกัน 3 ตัว หมายความว่า 3 ยกกำลัง 3 นั่นเองดังนั้นผมเลยเขียนไว้ตรงนี้นะครับจากนั้น 6 ก็คือตัวเลขที่ยกกำลังตรงนี้นั่นเองสมบัติของเลขยกกำลังบอกว่าตัวเลขที่คูณกันที่เป็นเลขชี้กำลังให้เอามาคูณกัน3 8 เป็น 10 โทษทีครับ3 6 เป็น 18 ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราจะเห็นว่า 3 ยกกำลัง x นะครับจะมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 8 3 ยกกำลังอะไรมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 18 ดังนั้นคำตอบก็คือ x ก็ต้องเป็นเลข 18 นั่นเองโอเคนะครับเมื่อเราได้ค่า x เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาหาค่า y กันซึ่งค่า y คำตอบออกมาก็จะนะครับแล้วก็นี่นั้นเป็นวิธีการหาคำตอบของข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าเลข 4 กับเลข 8 ที่เป็นฐานนั้นนะครับเราสามารถที่จะปรับ 4 ให้กลายเป็นเลขฐาน 2 แล้วก็ให้ 8 นั้นเป็นเลขฐานที่เป็นเลข 2 ได้เช่นกัน วิธีการมองก็คือมอง 4 ให้เป็น 2 ยกกำลัง 2 ซึ่งพอยกกำลังเสร็จปุ๊บ 2 ตัวบนก็จะไปคูณกับ y ก็เลยกลายเป็น 2 ยกกำลัง 2y แบบนี้นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นตัวเลข 8 ที่อยู่ด้านหลัง 8 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัวหรือ 2 ยกกำลัง 3 ตามนี้นั่นเอง ส่วนตัวเลข 6 ก็คือตัวเลขที่เป็นเลขชี้กำลังมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับสมบัติเลขยกกำลังเราก็ทำการเอาตัวนี้ครับจึกกระดึมขึ้นโซเดียมมาคอมกันเราก็จะได้ว่า 3 กับ 6 ตัวนี้คูณกันออกมาเป็น 18 นั่นเองวิธีการมองนะครับเราจะพบว่าการที่เรามี 2 ยกกำลังอะไรอยู่แล้วเท่ากับ 2 ยกกำลังอะไรอีกด้านเท่ากันแปลว่าเลขชี้กำลังข้างบนของเราย่อมเท่ากันเหมือนกับเราไม่พิจารณาตัวฐานแล้วนะครับข้อนี้จึงได้สรุปออกมาเป็น 2y ก็จะมีค่าเท่ากับ 18 อยากได้รู้ว่า y เท่าไหร่ทำการย้ายค้างอีนาง2ครับย้ายสมโนครัวไปหารกับตัวเลข 18 ตัดทอนบึ๊บบึ๊บบับออกมา y จึงตอบ 9 x คือ 18 y คือ 9 นำ x กับ y ไปแทนในสมการที่เขาต้องการในโจทย์กันได้เลย เดี๋ยวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ว่าถ้าเราเอา 4y ยกกำลัง2มาลบกับ x ยกกำลัง2เราก็จะแทนค่า y ตัวนี้ด้วยเลข9ครับ9ยกกำลัง2เป็น81นะครับแล้วก็คูณกับตัวเลข4ข้างหน้าก็จะกลายเป็น324ตรงนี้จะต้องลองไปพิจารณาการคูณกันดูนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ x มีค่าเท่ากับ18เราเอา18ไปไว้ตรงนี้ครับแล้วยกกำลัง2ก็จะได้เท่ากับ324เช่นกันลบกันออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ0คำตอบจึงตรงกับช้อยข้ององูนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่11นะครับโจทย์นั้นเขากำหนดให้ถ้า 16xy นะครับมีค่าเท่ากับ 23xy แล้วลบ14ถามว่า xy นั้นมีค่าเท่ากับข้อใด ข้อนั้นวิธีการของข้อนี้ก็คือเป็นลักษณะของการแก้สมการโดยทั่วไปนะครับผมขออนุญาตเขียนไว้อีกหนึ่งครั้ง 16xy นะครับจะมีค่าเท่ากับ 23xy ลบ14ข้อนี้บางคนเห็น x กับ y อาจจะดูตื่นเต้นแต่จริงๆแล้วมันก็คือก้อนก้อนหนึ่งหรือเป็นค่าค่าหนึ่งที่เรานั้นสนใจนั่นเอง วิธีการครับจะเห็นว่า x กับ y นั้นอยู่ติดกันแล้วโจทย์ก็ถามตัว x กับตัว y เพราะฉะนั้นเราก็มองให้เหมือนกับมันเป็นตัวแค่ตัวแปรหนึ่งตัวที่เป็นก้อนก้อนหนึ่งวิธีการก็คือตัวนี้นะครับมีอยู่2ฝั่งของสมการถูกไหมครับดังนั้นเราจึงจะย้ายสมโนครัวหรือย้ายบ้านครับโดยการวิธีการก็คือย้ายตัวแปรที่เป็นตัว x y เหมือนกันไปไว้ทางเดียวกัน แล้วย้ายตัวเลขที่ไม่ใช่นะครับนี้ออกไปนะครับผลักไสไล่ส่งอีนางลบ14ครับมาอยู่ด้านนี้กลับใจกลายเป็นบวกก็คือ14 23x อยู่บริเวณด้านเดิมครับที่เป็น 23xy เนาะ แล้วก็ย้าย 16xy ไปก็เป็นลบ 16xy นั่นเอง วิธีการคิดเลขของตัวนี้ต่อมานะครับ 23xy ลบออก 16xy ก็จะเหลืออยู่ที่ 7xy นั่นเองจากนั้นเราต้องการหาค่า xy เราก็ย้ายเอาตัวเลข7ครับไปหารด้วย14ที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็จะได้ออกมาเป็น xy ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเลข2นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปมาดูในข้อที่12นะครับเขาบอกว่าเสื้อตัวหนึ่งนั้นนะครับติดราคาไว้ที่100นะครับคิดเอากำไร 25% แต่เมื่อขายจริงนะครับแม่ค้าใจดีลดให้10บาทถามว่าเขาจะยังได้กำไรอยู่เท่าใดดูที่ช้อยนะครับข้อนี้นั้นเป็นช้อยมาในลักษณะของตัวเลขรวมถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะฉะนั้นต้องคิดให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับว่าจะตอบข้อไหนเนาะวิธีการของข้อนี้จะเป็นยังไงเราไปดู step ที่1กันเลยครับ ออกมาแล้วครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ step ที่1ครับให้เรามาพิจารณาที่ตรงที่เขาพูดถึงตัวร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้กันนะครับเราจะพบว่าคำว่าเขาคิดเอากำไร100โทษทีครับคำว่าเขาคิดเอากำไรที่25นะครับความหมายของเราก็หมายความว่า เราจะต้องหาต้นทุนของตัวเลขหรือตัวที่เป็นตัวราคาจริงๆของเรานั่นเอง 25% ที่เป็นกำไรหมายความว่าอะไรครับเราจะติดป้ายราคา125 บาทจากต้นทุนแค่100 บาทนั่นเองแต่โจทย์นั้นคิดราคาติดราคาไว้ที่100 บาทดังนั้นนะครับต้นทุนของเขาจริงๆก็จะเกิดจากการคูณไขว้นะครับที่เป็นลักษณะของการเทียบบัญญัติยางเอา100ไขว้ไปคูณ100แล้วเอาฝั่งนี้ก็คือเลข125นั้นไขว้ลงมาหารก็จะได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้นะครับจากนั้นเอาแม่25ครับหารตัวนี้25 4เป็น100 25 5ได้125ทำการเอา5ตัดทอนกับตัวเลขตัวนี้อีก1ครั้งตรงนี้ก็จะกลายเป็น20เอา4ไปคูณ20จึงได้ออกมาเป็น80บริเวณนี้นั่นเองโอเคนะครับ80หมายถึงต้นทุนนั่นเองที่จริงๆแล้วแม่ค้าทุนนี้นั้นมีอยู่นั่นเองแต่วิธีการข้อนี้นั้นเมื่อขายไปจริงๆนะครับเขาก็จะลดกำไร เขาก็จะลดราคาให้กับลูกค้าด้วยอีก10 บาทเพราะฉะนั้นจะมีวิธีการคิดต่อยังไง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเห็นว่าจากสิ่งที่เรากำหนดมานะครับราคาที่โจทย์ตั้งไว้นั้นก็คือ100 บาทแต่ต้นทุนของเขาที่เราคิดไว้ ก็คือ80 บาทนั่นเองแปลว่าเขาได้กำไรอยู่20 บาทใช่ไหมครับแต่โจทย์นั้นมีการพูดต่อมาว่ามีการลดให้อีก10 บาทการลดให้10 บาทก็คือบริเวณนี้นั้นจริงๆแล้วเขาจะต้องขายก็คือจากต้นทุน100ครับจากราคาจริง100ที่เขาติดป้าย เราก็จะลบออก10ซึ่งก็จะเป็น90นั่นเองแต่แน่นอนครับว่า90นั้นก็ยังสูงกว่าราคาต้นทุนที่เราหาไว้เมื่อสักครู่ก็คืออยู่ที่80ดังนั้นแม่ค้าก็จะขายเสื้อตัวนี้โดยได้กำไรอยู่ที่การเอา90ตั้งลบด้วย80คำตอบก็คือ10 บาทจึงไปตรงกับช้อยในข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะครับก็อยากจะฝากนะครับถ้าเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละตรงนี้ออกชัวร์ๆและก็มีอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการสอบกพ.หรือสอบสปท.หรือสำนักไหนนะครับที่เป็นการสอบราชการยังไงก็อย่าลืมไปทบทวนพิจารณากันให้ดียังไงก็แล้วแต่ครับคณิตสกิดต่อมก็ขอฝากเพจนะครับที่เป็นเพจ Facebook ให้ไปติดตามกันด้วยนะครับยังมีสาระดีๆอีกมากมายให้รอติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในการเตรียมสอบภาคกใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ